ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์นะครับ
ราชพฤกษ์
จริงๆแล้วเมนูที่มาสอนชื่อว่าตำเหมา
ตำเหมา
คือเหมามาเลยครับ
คือมีอะไรก็ใส่มาเงี้ย
คล้ายๆอย่างนั้นผมคิดว่า
คล้ายๆตำมั่ว
คล้ายๆกับคล้ายๆใช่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 เพราะเดี๋ยวนี้เวลามันมาตั้งชื่อในการตำลักษณะที่
ไม่รู้
ก็แล้วแต่คือลักษณะคล้ายๆกัน
เป็น จริงๆ
แต่ใครจะตั้งชื่อให้แบบว่าเป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นที่จดจำ
ถูกต้อง แต่นี่พอร้านนี้มันมีเอกลักษณ์และมีที่จดจำอันนี้คือตำเหมาเนี่ยเป็นไงรสชาติดีฮะรสชาติจะต้องใช้ได้ไม่งั้นคงออกครัวคุณต๋อยไม่ได้
ครับ
ใช่ครับ
และความสำคัญก็คือว่าที่ร้านเขามันก็มีอะไรวาไรตี้ให้เราเลือกเยอะๆเดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมดูรายการผมก็บอกว่าคุณไตรภพเวลาที่สอนทำอาหารแล้วช่วยบอกด้วยได้ไหมว่าที่ร้านมีอะไรยังไงไงเพื่อเราอยากจะกิน
อ่า
เวลาไปจะได้สั่งได้ถูกว่าควรจะมีแนมอะไร
ใช่เรา เดี๋ยวนี้เราถึงได้พูดมากขึ้นเราถึงได้พูดมากขึ้นว่าเขามีไอ้โน่นมีไอ้นี่มีไอ้นั่น
มาอีกบ้าง ครับ ครับ
วันนี้ก็จะมาสอนตำเหมาขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณวรนันท์ ทองปราดจากร้านข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์ครับ สวัสดีครับ
อุ้ยเสื้อแมทกันเลยเนื้อคู่
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญตรงนี้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนกเอี้ยงเลย
ใช่ค่ะ
เหรอครับ ทานโทษนะครับปีนี้อายุ
66ค่ะ
66แล้วทำไมถึงชอบทำร้านอาหารนะครับ
ก็ชอบทานไงชอบทาน
ชอบทานก็เลยทำเป็นร้านอาหาร
ใช่ใช่ <chuckles>
คือ
ทำกี่ร้านนะครับ
ตอนนี้เหลือร้านเดียวแล้วค่ะ
แบบเมื่อก่อน
2-3ร้าน
ใช่พอภาวะโควิด
เลิกเหลือร้านเดียว
ใช่มันมีปัญหาจริงๆนะฮะมันมีปัญหาหนักมากกับโควิด
ใช่ฮะ แล้วมันกระทบกับทุกคนครับไม่มีใครไม่กระทบครับทั่วโลก
กระทบจริงๆ ใช่
และร้านนี้นะคนแถวราชพฤกษ์เขาให้สมญานามว่านี่คือเหลาริมทาง
ใช่ มันเป็นเหลา มันเป็นอาหารใช่ไหมคะ
เป็นเหลาเป็นอาหารเหลา
ใช่ค่ะ
เป็นลักษณะที่เป็นอาหารเหลาแต่ว่าริมทางก็คือว่ากินง่ายราคาประหยัด
ครับ
มันอยู่ริมทางด้วยค่ะ
ใช่ใช่แล้วมันอยู่ริมเลย
ใช่
นะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือราคามันจับต้องได้จริงๆ
ใช่
ใช่ค่ะ
บางทีถ้าเกิดเป็นเหลาจริงๆบางทีถ้าจะไปกินกันบ่อยๆกินทุกวี่ทุกวันสงสัยกินไม่ไหวเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นเหลาริมทาง
พี่นกเอี้ยงทำไมเราถึงใช้ชื่อกกราชพฤกษ์คืออะไรอะกอ
กอนี้มาจาก
สมัยก่อนนี้อยู่ถนนราชพฤกษ์เป็นเซ็นทรัลเวสต์วิลล์สมัยนี้ค่ะ
อ๋
ตอนนี้
อเราขายที่เข้าไปนั่นเองโอเคครับ
อ๋อนี่เจ้าของที่ดิน
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ เราอยู่ตรงนั้นถนนราชพฤกษ์เป็นร้านแรกของถนนราชพฤกษ์ค่ะ
อ๋อ
พระก็เลยให้ตั้งว่ากอจุดราชพฤกษ์
อ๋อร้านแรกเลยเหรอครับสมัยก่อน
ร้านแรกในถนนราชพฤกษ์เปิดก่อนถนนราชพฤกษ์ก่อนเปิด7 วัน
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
แล้วตอนนั้นขายนะข้าวผัดปู
ใช่ค่ะข้าวผัดปู
เลยชื่อกอราชพฤกษ์นี่ที่มาว่าทำเส้นนั้นทั้งเส้นนะเรียกว่าเส้นราชพฤกษ์นะฮะ
ราชพฤกษ์
ใช่
อ่า
ร้านแรกเลยถ้าเป็นร้านอาหารชื่อร้านนี้นะฮะ
ก็ กอราชพฤกษ์
กอราชพฤกษ์ค่ะ
กอราชพฤกษ์
อ๋อใช้ตัวคอ
เดี๋ยว
แล้วก็
ไก่
เดี๋ยวหนูไปเปิดข้าง
อ่ะใช้ชื่อว่าอะไร
ทำไมฮะ
ๆขอราชพฤกษ์ <laughs> ต่อจากกอไง
กอต้องมีขออ๋อนี่คือเหตุผลที่เป็นชื่อกอราชพฤกษ์ร้านเราขายอะไรบ้างครับ
ใช่ ขายข้าวผัดปูต้มยำหอยทอดกุ้งอบ หลายอย่างมากเลยอะ
หลายอย่างมาก
เยอะค่ะ
เยอะ <laughs> ขายจน
อันนี้นี่ขนมานี่เพียงครึ่งเดียวค่ะยังไม่หมด ถ้า
อ๋อ
ก็เท่าที่เห็นก็อันนี้ก็เป็นข้าวผัดปู
ขนมาหมด
เป็นลักษณะอาหารตามสั่งว่ะคะ
ประมาณนั้นค่ะอาหารจานเดียวอะค่ะ
ตามสั่งได้ด้วย อาหารจานเดียวด้วยแล้วก็อย่างนี้ด้วย
โหนี่ มีกุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็โรยปูด้วย
ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นปูไม่กุ้ง
กุ้งกระเทียมพริกไทยค่ะ
เท่าเทียม
เดี๋ยวก่อนนะคุณเห็นใจเป็นปูผมอยากรู้จริงๆมันกุ้งทอดกระเทียมชัดๆเลยนะ
อ๋ออันนี้เมืองไทยเรียกกุ้งเหรอ
โอ้โห
Oh my god
Where you come from?
I'm from France.
France of France ฝรั่งเศส
Oh, I'm from France.
ไปไม่
I'm from France.
เป็นแล้วฮะ ไปไม่เป็นแล้วฮะ
เล่นพินอะ
เล่นเองเล่นผิด
ไม่ฟรานซ์ถูกแล้ว
ฟานก็ได้เหรอ
บอกฟรานซ์ฝรั่งเศส
เอาฟานฝรั่งเศสเหรอครับ
ฟรานซ์ทน
อ๋อ เอาใหม่ได้ไหม
ไม่เอา
ท่านผู้ชมครับเวลารายการเราก็หมดโอ้
แล้วตอนนี้กำลังจะเปิดใหม่คือจิ้มจุ่มนะคะจุ่มกระทะทอง
นี่
ค่ะ
อันนี้จิ้มไอ้จุ่ม
จุ่มกระทะทองค่ะ
เขาเรียกจิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มคือจุ่มกับอันนี้
ค่ะ ใช่
ใช่
อ๋อ
คือเมื่อก่อนนะไม่มีแต่ตอนนี้มี
เมื่อก่อนไม่มีค่ะ
ก็ขยายเมนูขึ้น
ใช่ขยาย
มันไม่ใช่เรียกว่าขยายเมนูอย่างเดียวมันต้องพัฒนาธุรกิจ
ใช่พัฒนา
มันอยู่เฉยๆนั้นไม่ได้มันก็ต้องทำอย่างนี้แต่ว่าวันนี้สิ่งที่มาสอนนั่นคือตำเหมามันเป็นยังไงของเขาเรามาดูพร้อมๆกันเลย
ครับ
ข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์เสนอตำเหมา นี่ร้านนะฮะ
ค่ะ
ริมถนนเลยนะฮะ
ค่ะตอนนี้ย้ายไปอยู่นครอินทร์ค่ะถนนนครอินทร์
อยู่ถนนนครอินทร์แต่ชื่อยังชื่อเดิมอยู่
ค่ะ ชื่อเดิมค่ะ
นี่ครับนี่นะครับ เริ่มต้นจาก
พริกแห้งค่ะใส่พริกแห้งลงไปกระเทียมค่ะใส่กระเทียม
ครับ
แล้วก็ตำให้แหลก
ตำ ครับ
ตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ
ครับ
ค่ะตามด้วยถั่วฝักยาว น้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ครับ
น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ
ครับ
น้ำปลาร้าค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ
ครับ
น้ำปลาค่ะ
ครับ
มะเขือเทศค่ะ
ครับ
มะเขือเทศ ตามด้วยมะเขือเปราะหั่น
ครับ
ตามด้วยไหลบัวค่ะแทนเส้นมะละกอ
ครับ
กุ้งสดค่ะ
ใส่กุ้งสดๆลงไปเลยครับ
ปูค่ะ
ปูม้านะท่านผู้ชมปูม้าสดๆใส่ลงไปครับ
ปูม้าค่ะ ปูม้าสดค่ะ ปลาแซลมอนค่ะ
ครับ
ปลาแซลมอน
ครับอันนี้ช้อนมาจากหลังบ้านเลยนะครับอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาเข้านำเข้ามานำเข้ามา
แล้วก็ใช้ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นค่ะเป็นเครื่องเคียงค่ะ
คือขนมจีนนั่นเองนะครับนี่ฮะแล้วตักมาจากครกมาวางอย่างนี้
แซลมอนไม่ใช่ประกัดมาช้อนหลังบ้าน
อ๋อเลยครับเป็นอันสิ้นเรียบร้อยเสร็จแล้วตำเหมาครับ เวลาที่ร้านทำนี่ใช้น้ำปลาร้าน้ำปลากระดีนะท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะน้ำปลากระดี
เวลาต้มก็ใส่กะปิกุ้งใช่ไหม
กะปิกุ้งค่ะแล้วก็สับปะรดตามด้วยน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลมะพร้าว
ครับ
ให้นัวก็ตามด้วยโอวัลตินผงกาแฟเพื่อให้นัวและสีสวยค่ะ
นี่ฮะคือไอ้เมื่อกี้ที่เราเห็นนิดเดียวนะคือเรียกว่าน้ำปลาร้านะฮะคือ
อืม
ใช่
ทำได้ขนาดนั้นนะส่วนที่เป็นน้ำปลาร้านะฮะ
อืม
แล้วจากนั้นก็คือเอามาใส่อย่างที่พูดเนี่ยนะครับ
ค่ะใช่
นี่ครับ
อืม
เอาไหลบัวเนี่ยมาแทนเส้นมะละกอนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว มันเหมารวมเป็นทะเลอย่างนี้แต่ความอร่อยหรือไม่อร่อยจริงๆมันจะอยู่ที่รสชาติและวิธีการทุกร้านที่เป็นร้านอาหารประเภทอย่างนี้ทำหมดทุกร้านแต่ว่า รสใครรสมันคุณอ๋อครับ
คือผมชอบพอดีมากเลยอันนี้เป็นรสที่ก้อยกินเลยคือมีความผู้หญิงชอบรสนี้เลยคือมีความเป็นปลาร้าขึ้นมาแล้วก็มันมีความสดชื่นอยู่ในนี้เลยนะ
ใช่ถ้าผู้หญิงชอบ
อร่อย
เผ็ดหน่อยๆแล้วเปรี้ยวมานิดๆแล้วของออสเนี่ยเขากรุณามากเขาเอาปูออก
อร่อย
เพราะว่าเราแพ้ก็จะเป็นใส่แซลมอนและแซลมอนหั่นหนาดีสดแบบ
อ๋อ อร่อยจริงๆ
อร่อย
สดชื่นเลยคุณผู้ชมและกินคู่ตัวขนมจีนเนี่ยเส้นข้าวปุ้นเขา
ใช่ใช่
ดูดน้ำหมดเลยโอ้โห
ใช่
แล้วต
คือคุณผู้ชมรสชาติ
อร่อย
้องตามด้วยขนมครกนะคะ
ก็จะมี
ขนมครกนี่เป็นนางเอกของร้านด้วย
อ๋อโอเค
เพราะขายมา35ปีแล้วค่ะ
ผมเป็นตัวร้ายเดี๋ยวผมเอานางเอกกลับบ้านผมหมดเลย
เฮ้ย คุณผู้ชม
โอ้โห
กอราชพฤกษ์นะครับมีหลากหลายเมนูคุณผู้ชมอยากให้ลอง
โหน้ำ
สำหรับ ตำเหมาคุณผู้ชมถ้าชอบนะไปรับรองว่าไม่มีผิดหวังยิ่งเป็นแบบ
ตำเหมา
ผู้หญิงนะ
โอ้รถผู้หญิงเลยเนี่ยโอ้โห
ไปกัน 3-4 คนแบบโอ้โหบอกเลยว่าจิ้มกันนัว
นี่จะอยู่ท่าเนี้ย
คะแนน
อ๋อ แต่ของผมเนี่ยอ๋อพริกอ๋อพริก
และ <laughs> ไม่รสชาติมันแซ่บคุณผู้ชมอยากจะบอกว่า เมนูตำเหมานะครับจากร้านข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์นะครับผมถ้าใครแวะไปแถวนั้นอยากให้ลองไปชิมนะครับรับไปเลยครับเมนูนี้10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ใช่ มัน
จริงๆ
พี่นกเอี้ยงมันพอดีมากเลยอ่ะ
ใครตำอ่ะ ใครตำ
นี่
ค่ะ
ใน3คนนั้นใครตำเดี๋ยวก่อน
คนนู้นตำ
อ่ะหวัดดีก่อนทุกคนหวัดดีหน่อย
ลูกสาวตำ
สวัสดีครับ
หวัดดีกับกล้องแล้วยกมือขึ้นหนูตำเหรอ
อ๋อนี่ลูกสาว
ถ้าหนูตำได้รสนี้ตลอดหนูสมควรได้10คะแนนเต็มจริงๆแต่หนูต้องรักษามาตรฐานตัวเอง ถ้าในแต่ละครกมันเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไปเรื่อยๆเวลาคนที่มากินมันก็จะบอก อันนี้อร่อยอันนี้ไม่อร่อยอย่างนี้ต้องตายแน่ๆ
ใช่ใช่
แต่อันนี้ตั้งแต่กินมามันสมควรได้เพราะมันเปรี้ยวหวาน
โอ้โหอร่อยมาก เค็ม
เค็มได้รสชาติเผ็ดและเผ็ดด้วย
มีเผ็ดด้วย
เผ็ด
อย่างดีแล้วก็เป็นความชาญฉลาดมากที่ใช้ไหลบัวสำหรับเมนูนี้ รวมกันทั้งหมดอย่างนี้กินกับกุ้งสดๆอีกด้วย มันเป็นความสุขเลยจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรนันท์ขอขอบคุณข้าวผัดปูกอราชพฤกษ์ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอดลูกสาวที่ตามชื่ออะไรคะ
ครับ
ธรันรัตน์ค่ะน้องขวัญ
ขวัญอ้าว
ขวัญ เธอยึดเลยกิจการเธอยึดไหมคะคนนี้
ยึดค่ะ
เอายึดจริงๆด้วยยึดจริงๆด้วยอ่ะโอ้โห
ไม่ใช่ ไม่แล้วคุณแม่บอกว่าเอาคุณไตรภพค่ะเขายึดไปนานแล้วด้วยค่ะ
อ๋อยึดแล้วเหรอคะท่านลองไปฮะอย่างน้อยที่สุดนะมันมีอาหารมากมายหลายหลากแต่หนึ่งในตรงนี้ ที่สำหรับผมผมก็บอกขวัญนะครับพูดจริงๆนะว่าท่านหนูตามด้วยรสนี้ตลอด ยังไงไม่ได้10 คะแนนเต็มจริงๆฮะมันนานๆทีนะจะเจอบางทีเปรี้ยวจนเกิน
ใช่ เค็มเกินอะไรเงี้ย
บางทีก็หวานบางทีเค็มเกินนี่มันเพ่เลย หนูไปหัดดูตัวเองดีๆนะลูกว่ามันทำยังไง
โอ้โห
แล้วให้มันอย่างนี้ตลอด
หนูว่าเป็นรสมืออ่ะ
ใช่ไงแต่เขาต้องไม่พลาดลิ้นเขาด้วยไงเขาต้องพอตำเสร็จหนูต้องชิมทุกครั้งอย่ามั่วนะลูกอย่าไปฉันเก่ง
อืมอืมอืม อืม
ไม่แต่ว่าคนตำส้มตำทุกคนชิมหมดอ่ะ
ฉันใส่แค่นี้พอ ปึ๊บ เหรอเขาหิวเหรอเขาหิวเหรอ
ถ้าเป็นคนที่รสมือดีๆ
ไม่ใช่ครับก็ test รส
ไม่ใช่
test รสคือว่าอ้วนฝากซื้อหน่อย แล้วร้านเรา test รส
เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้ คือน้ำตาลทรายมันมีอยู่มากมายหลายชนิดครับคุณผู้ชมครับแต่ละชนิดเนี่ยก็ให้ความหวานที่เหมาะกับอาหารประเภทต่างๆที่แตกต่างกันไปนะฮะ
ตรวจเบาหวานบ้างหรือเปล่าว่าหวานเท่าไหร่
อุ้ย
อันตรายหรือเปล่าเท่าไหร่
ไม่ 450เอง
โอ้โห
แกงคั่วชะครามหอยแครงครับ
หนูเสนอคำว่าเต็มปากเต็มคำ
ความอร่อยความสดรอท่านอยู่ที่นั่น
ลองกินครับแล้วคุณจะติดใจ
อร่อยมากอ่ะ
เนื้อมันไม่ได้ลวกจนสุกจนเกินไปแล้วเนื้อมันจะด้าน
คนทะเลชัดๆ
ครัวคุณต๋อย